ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอาหายเน็ตปิงว่า
โยโยไปดูอันนี้
อ่า
ไอ
I'll grind you into
มันมีไอตัว
ไม่เอา
dust.
กิน CPU
อ่าอันนี้เอาคลิปตาที่พี่เล่นโหดๆไปกัน
ไอตานั้นลงอยู่ ไอแต่ไม่ได้ตัดนะลงเต็ม
ไม่วันนี้วันเนี้ย วันเนี้ย
ใช่ ไอตาเมื่อกี้
เนี่ยเอาไอ้เมื่อกี้เดี๋ยวตาเมื่อกี้90
เขียนไว้ว่าทำไมไม่ลองตายสักตัวดูก่อน
อ๋อ
Yes, I am the big green giant.
เฮ้ย หนึ่งสอง
Flex those, rock pecs.
โอ้
โอ้โหรอบนี้อาญาไม่เดินเลยไป ไม่หนุกเลยกันวะ
เฮ้ย
Careful, this is an active rock slide area.
500 600มี damage เวทแถมด้วย
อ๋อ โดน โดน
ในเกมเราสู้โจ๊กไม่ไหวแล้ว
I'll grind you into dust.
ได้
ถ้าสู้แบบหนึ่งนั่น
อ๋อ ก็ไม่ไหวอ่ะ
โอเค
ปากกาสีแล้ว
ลองไปโซน
Yes,
โซนไว้ด้วย โซนไว้โซนไว้โซนไว้
I am the big green giant.
ต่อให้ตาย
Flex those,
ต่อให้ตายก็จะถอยอยู่
rock pecs.
<laughs> อ๋อใช่ใช่ต้องไปโซนนะ
ได้อยู่ได้อยู่ โจ๊กมันไม่รู้จักหมดมานาเปล่าวะ โอ้
refill หรือเปล่า ไอ้ว่า
โอ้ยซีมา
ก็ไม่ refill อ๋อมันเป็นไอ้แบบสีฟ้าน่ะ เป็นมานากดรัว
อ๋อสวย
An ally has been defeated.
โอ้
โอ้ตกใจเนี่ย มึงมาทำอะไรในบ้านโล
มาทำไมมาทำไม
กำลังดูเลยเลย
ว่าอะไรมัน หิวไม่เข้าเรื่องโจ๊กโอ้ อ๋อถึงว่าทำไมมันยิงรัว
mana refill โอ้ไม่ใช่ สีฟ้า ถ้า refill ด้วยก็
ๆมัน ใส่
I'll grind you into dust.
mana เรื่อยๆ
มันใส่รองเท้ามาเออรถคูดาวมา
ลด cooldown มันก็แค่ลด cooldown นี่ มันไม่ได้เพิ่ม mana
ใช่
มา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 
ซี่มาซี่มา
อ๋อบังไฟเร็วเหรอ ลด cool
ไม่มันจะทำให้มันที มันจะทำให้ยิงทีๆอ่ะ
Ally has been defeated.
โอกยังวะ
ว่า
Yes, I am the big green giant.
แมนตียกเลยเด้อ
3 วิ
เดี๋ยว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 ก่อนให้คิมเข้าก่อน
รอคลิป โอเค โอ้โหคลิปแค่ตัวเดียว
ไปเลย
เฮ้ย มันเข้าแล้ว
ไปละ
เดี๋ยวรับมันก่อน
Flex those, rock pecs.
จะตายนั่นน่ะ
เฮ้ ยังนางเหนียวอยู่ อู้ แพ้ เกือบแพ้
Someone throw me a rolling rock.
ถ้าเป็นเอาเกาะกับรางเอาไหนดี ช่วงนี้ชอบเกาะเว้ย
เอา ของก็ได้
เกาะเนาะ
อ่า
I'll grind you into dust.
ขนาดโดนเลยยกยก
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ
ไม่เป็นตีอ่ะ
้
ไม่เป็นตีอ่ะโอ้เสียดายว่ะ
ใช้ไปแล้วใช้ตอนไอ้กับไอ้นั่น
เอาละเอาละ อ๋อ โอเคโอเคสตาร์ตายละ
ชื่ออะไรวะ ไม่ตาย
โจกกันนะ
ใช้ตอนยกโจ๊ก เอ้ย ไม่ใช่ นาคอสดิ โจ๊กหรือนาคอสวะ นาคอส
อ๋อ
Yes, I am.
อุ้ย ตาย
Ally has been defeated.
เจอคิซี่ จบเลยนะ เดี๋ยวเจอทอยมาไล่ยิงคิซี่ ต่อยก่อนต่อยก่อนตอนนั้น อายาสัตว์
วงมันใหญ่ขึ้นนั่น
ป้อมแตกแล้วเนี่ย
ไม่ติดคูลดาวน์แล้ว
ป้อมแตกว่ะทิ้ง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 
Your tower has been destroyed.
เฮ้ย <laughs>
Thunder!
หนีหนีหนีสุดกำลัง ฮู้เกือบตายแล้วมั้ยล่ะ
Double kill.
ไม่ตัดไม่ตัด
Can't stop me!
An enemy has been defeated.
โอ้สกัดอ่ะ
ไม่ได้
โอ้โห
An ally has been defeated.
Flex those
ได้บนไม่ได้
rock pecs.
<laughs> โอ้ซิลสู้นาคอสไม่ได้เลยวะ
Careful, this is an active rock slide area.
Your team has destroyed a tower.
เอาไงสลับเนาะ ยังไง
สลับสลับ
สลับ
สลับเลย
เฮ้ยกด enter ไม่ขึ้นอีก
Someone throw me a rolling rock.
สลับ
Shut down.
อืมอืม
An enemy has been defeated.
โอ้
ไม่ได้ยังไงมันเป็น
Yes, I am.
ไอ้ได้อยู่ในพุ่มนี้แพนด้าหายหายเลยหายวับเลยอู้แพนด้าไปกลางแพนด้าไปกลางเดี๋ยวไปกลางก่อนนะ
I'll grind
Your team has destroyed a tower.
โอเคโอเคเล่นเลยเล่นเลย
หายหายมาฟ้าอยู่
นครมา
Flex those rock pecs.
อู้อู้โอ้โห damage นาคอสไปล่าง
An ally has been defeated.
ได้ทำอะไร
Careful, this is an active rock slide area.
บินระยะ 200 เมตรเนาะ
ไม่ได้แล้ว
<laughs> จับตัวเฟี้ยวได้นี่แม่งโคตรเทพเลยนะเนี่ย
แรงอ้าวแรงแรงสวย
<laughs> อติโดนโคตรเวอร์เลยนะเนี่ย
ตังค์พี่เท่าไหร่ โอ้ พี่จนจังวะ
โอ้โหก็ตานี้ไม่ค่อยได้ฟาร์มเนาะได้ไป
เออ
ยิงคีฟรีที่ไหน
ไม่จนหรอกไม่จนหรอกเราเล่นเราเล่นไม่จนนำแค่ดีเขาสัก1,000
เนี่ยคลิปล่างคลิปกลางก็มีเพียบ
ช่วยตี
Someone throw me a rolling rock.
ก็ไปตีเบา บนสามบนสาม บนสี่บนสี่
โอเค
บนห้าบนห้าบนห้า <laughs> บนห้าบนห้า <laughs> โอ้ดีนาคอสตีไม่เข้า
เยอะเยอะเยอะ
ว้าวถอยทับแล้ว
โจ๊กมา นิดเดียว
หิวเลือด
I'll grind you into dust.
มีโล่เลือด800ไปคลองเลย
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้
Flex those, rock pecs.
ซีมา
สาม
สตาร์โด
นั่นละ1,400แล้วนะโจ๊กเฮ้ยตาย เอ็งตาย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
อืม
Double kill.
ทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนรับ damage
Careful, this is an active rock slide area.
ไม่ใช่ยืนรับ damage ลง damage
An ally has been defeated.
โอ้ไม่ตายวะ
ฮ่าฮ่า
Shut down. Your team has destroyed a tower.
อุ้ย ไม่ตาย
Someone throw me a rolling rock.
พี่ตายสามแล้ว ไม่ได้ นิดเดียว กลับมา ออกอะไรดีโล่น้ำแข็งสู้ได้นะสู้ได้
Can't stop me!
แล้วเอาแล้วได้มาได้มา
ไอ้ดานตีแล้ว
ตายสตาร์
An ally has been defeated.
โอ้กันป้อมล่าง อุ้ย สู้เขา
Your tower has been destroyed.
กลางแตก
Grind you into dust.
เดี๋ยวนี้ของซับเพิ่มเป็น20 สแต็กแล้ว จาก16
Yes, I am the big green giant.
ซิลไม่ อยู่ว่ะ ถามเลยถามเลยถามเลย
กำลังไป ไปบน บน3
Careful, this is an active rock slide area.
โอ้โหแรง
นาคอนหาย บน2ล่าง 2ไอ้มันอยู่อ่ะ
ซิลโดน
มันอยู่แถวนี้ มันรอไปอันติ
An ally has been defeated. Triple kill!
โจ๊กอยู่นี่
Someone throw me a rolling rock.
<laughs> ด้านล่าง ด้านบน ด้านบน ด้านล่าง เย้
Your team has destroyed a tower.
เอาละ
I'll grind you into dust. Can't stop me!
เกมนี้ไม่มี
เป็นแง่ตึงนะ
ฝั่งตรงข้ามต่อให้ก่อน
โซ่หน่อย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 โซ่เลยโซ่เลย
I am the big green giant.
อืม
ตายนะเจ้า
An ally has been defeated.
ไปมาหมด
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โห มันตายตัวเดียว
ใช่ตายตัวเดียวเราตายสามกลับมา
เมียวโดด
Enemy has been defeated.
หนึ่ง
Your tower has been destroyed.
ได้ป้อมล่าง
Your team has destroyed a tower.
เสียสอง มันก็เสียสอง ไม่พี่ก็
Flex those
ยังไม่ได้ฆ่าอะไรนะเนี่ย
rock pecs.
สกอร์น้อยนิด
<laughs> เมื่อกี้ค่าเยอะแล้วเด้
อืมตัดไม่เกิดเลย
เมื่อกี้อยู่แถวบัฟแดงวะ
Careful, this is an active rock slide area.
บน3 4 โจ๊กหาย
Can't stop me!
1 2 2โจ๊กหายจริง ตายนั่นนะนักวิน
Someone
An ally has been defeated.
ไม่รอดเลย
ถอยดีกว่า เกมพลิก เกมพลิกนะเจีย
ไม่โดนอะไรวะแรงจัง
นาคอนนี้นาคอนนี้
ถอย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 ใครตาย ตายมันสกัด
อุ้ย เอ้ยสกัดเพื่อน สุดท้ายเสียของ
มันเอาดาร์ก
Yes, I am the big green giant.
มันเอาดาร์กมันเอาดาร์ก
แพนด้าแพนด้าอยู่3แล้วเนี่ย3ตัวแล้วอยู่แถวนี้มันไม่ได้ตีดาบ
โอเค
Can't stop
An enemy has been defeated.
หลบในภูมิไม่ค่อยเนียนเลย โดนเอ้ยยกโดนแล้วเว้ย
เฮ้ยอย่าไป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 ถอยมาก่อนเอาดาร์กก่อน
โอเค เดี๋ยวเฝ้าให้
ระวังนาคอสมาด้วย
เล่นเกมนำแล้วมันซ่าทุกทีเลย
Flex those rocks.
เอ้า เอ้ย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นาคอสหาย นาคอสไม่วิ่ง อ้าวแล้วมันหายหัวไปไหนวะ
ชนะ